มันคือตำนานไปแล้วนะ TRITON นะสี่ประตูตัว Ralliart รถแค่ปีเดียว มันคือตำนานกลายเป็นตำนานไปแล้วครับ เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรพี่
ไททันโฉมใหม่มันออกมาหน้าใหม่โฉมเก่าแค่ปีเดียวออกมาปีเดียวกลายเป็นตำนานทันที
อืม
นะไปชมครับนะตำแหน่งอยู่ไม่นาน ตำนานสิ่งอยู่ตลอดไป <laughs> รถปีเดียวตกรุ่นซะแล้วนะออกใหม่ป้ายแดงเจ็ดแสนแปดแสนแต่วันนี้พอกลายมาเป็นตำนานราคาขายหักส่วนลดเหลือสี่แสนกว่าบาทอุ้ยถูกถูกวัยรุ่นจ๋าไปชม นี่คือสี่ประตู Ralliart นะจอ Android เกียร์ธรรมดาไม่ห้าหมื่นโลหลังคาดำชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับล้อแม็กเวล แม็กเวล แม็กเวล โอ้โหดูดูดู ชุดแต่งจากโรงงานวัยรุ่นจ๋าวัยรุ่นเอ๋ย รถแค่ปีเดียวกลายเป็นตำนานไปแล้ว นะเป็นยังไงครับ ของถูกก็เข้าเอาสินะราคาก็ร่วงเลยสิราคาก็ตกก็สินะเพราะเพราะอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าชื่อรถหรอกครับ
อืม
เออ <laughs> เขาจะเรียกว่าชื่อเพิ่ม
อ่า
<laughs> นะรถปีเดียวราคาร่วงทันทีครับเหลือเพียงแค่สี่แสนกว่าบาทหักส่วนลด นะมาดูมาดูมาดูเลขไมล์มาดูเลขไมล์ไม่ได้น้อย ห้าหมื่นโลจอ Android ด้วยปีปีเดียวไมล์ห้าหมื่นโลก็วิ่งเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ตำแหน่งอยู่ไม่นานนี่แหละตำนานสิอยู่ตลอดไป
ตำนานไม่ได้กินสักทีพี่
<laughs> ถ้าตำนานตำนานแบบว่าไปนั่งร้านอาหารแล้วตำตำอยู่นั่นแหละตำจนลูกค้ารอว่ามึงตำอะไรโอ้ตำนานครับตำนานลูกค้าเปิดหนีพอดี
อ่า
<laughs> ยิ่ง ยิ่งไอ้พวกไอ้ไอ้ต้องทำงานเป็นเวลานะ
ครับ
มีเวลาพักชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
กว่าจะขับรถรีเทิร์นวนเข้าร้านข้าวได้
อ่า
ไปเจอร้านตำนาน นะตำอยู่ครึ่งชั่วโมงหมดเวลาไปแล้วครึ่งชั่วโมงกูยังไม่แดกเลย <laughs> บ่ายโมงต้องเข้างานอีกแล้ว
ต้องวนรถอีกครึ่งชั่วโมง เข้างานสาย
เข้างานสายอีกโดนหักเงินเดือนอีก
เออ
นั่นแหละถ้าไปเจอร้านตำนานก็จะก็จะเป็นเอาไปมาตำซวยแล้วทีนี้ซวยแล้ว อ้าวมาดูห้องเครื่อง เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ นะโอ้โหโคตรสวยรุ่นนี้มันจะมีเครื่อง สองจุดห้า กับ สองจุดสี่ ถ้าเป็นตัวสูงมันจะมีเครื่อง สองจุดสี่ ด้วย นะฝากระโปรงน็อตไม่ขยับจ้ะ นะโคตรสวยเลยรถไม่มีการเฉี่ยวชนใดทั้งสิ้นแต่เขาคือตำนานไปแล้วครับตำนานไปแล้ว
อืม
นะเป็นตำนานไปแล้วอ้าวออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ทุกอาชีพเริ่มผ่อนเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาทผ่อนนู่นเลยมกรากุมภาปีหน้านะถึงกลางปีผ่อน สี่พันแปดร้อย หลังนั้นผ่อน แปด เก้าพัน เรื่องเงินดาวออกรถศูนย์บาทเอกสารบัตรประชาชนใบเดียวนะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดบ้านพิมพ์คำว่า สุด สุด มันสุดยอดอีหลีครับ ไอ้เสมรถซิ่งนะ รถมือสองนะหนึ่งในตองอูหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ยังขายในวิกฤตนี้อยู่ได้ และก็ลูกค้าให้ความไว้วางใจ ซื้อรถโดยไม่เห็นรถฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย วัยรุ่นจ๋า